นี่ค่ะพี่น้องสุภูสุคนลองมาไต่เห็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อเห็ดไข่ อ่ะเบิ่งสิมานปานใด
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับผม บ่ได้เห็นบรรยากาศดอกครับพี่น้องเอ่อเห็นแต่ดอกเห็ดเลย
เออสิมานปานใดดอกพี่น้องเอ้ยบ่บ่ถนัดเลย <laughs> ลองเบิ่ง ลองลอง ดอกตู อืม พี่ดอกนึง ทดสอบสายตา <laughs> เออ ตุ่มหน่อยได้จักคน
ถ้ามาหาตอนกลางคืนก็สิเป็นตูมจังซี่ล่ะพี่น้อง
ก็ดีอยู่ หากเข้าบ่ถนัด อืม
นี่ครับดอกนี้ มาแย่งยามคืนนี่ก็ระวังเด้อพี่น้องเพราะว่า บางเทื่อสัตว์มีพิษเพิ่นออกหากินยามคืนนะ
อืม ฉันพ่อคนเขามาเหี่ยงกลางคืน อือฮึ อืมกินกือเพิ่นก็กินเขากินกือ อืม
นี่ครับ นี่ครับสัตว์อันตราย
พอแล้ว นอน
นี่
อืม
จังซี่แหละครับ
นอนจังซี่แหละต้องใส่รองเท้าแบบนี้นะเออ
ปกติกับส่วนตัวแล้วก็บ่ค่อยอยากมาปานใดครับยามคืนเพราะว่าหนึ่งมัน มาแย่งอีหลีมันก็บ่พอสิได้ดอกพี่น้อง
ดุดดิ่นอยู่ ปาด ปวกอุ้ยมีปวกก็ไม่เจ็บปวกอยู่นำ อือฮะ
ร้อนออกแล้ว มีดอกหนึ่งพี่น้อง
เจ็บปวก อืม
ตูมน้อยครับ
ห่วย กอแดง
ก็แดงครับ ส่วนมากสิเป็นดอกตูมพี่น้อง ตูมซะส่วนหลายครับ
โอ้ยพ่นแค่ดอกตรงๆ
ดอกตูมงามพี่น้อง
ตรงไง
แต่ว่าปวกหลายเด้
ตรงไง ก็สิบ่เต็มกระตาดอก <laughs> ครึ่งก็สิยากอยู่บ่มาแย่งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยงานบ่ทันเขา อืม
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย
อืม
ยามคืนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง
อืม
ดอกงามครับงามอีหลียามคืนนี่แต่ว่าต้องอดทน
ถึงไฟก็เป็นหุงๆอยู่ จะขัวปนนั่น อุ้ยแมงมุมตัวนี้นะ แมงมุม
สัตว์มีพิษหลายครับพี่น้องยามคืนนี่พุ่น
อืม
เห็นบ่อันตราย
เฮ็ดสิ
แนะนำให้ใส่ถุงมือเด้อพี่น้อง
สองดอก หมด
เห็ดไข่ล้วนๆครับ
ออกแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าฟ้าห้องบึมๆมากแล้ว โอ้ยเขาก็กอดเนียนของเขาคือกัน ขอแบ่งแน่ แบ่งแน่ แบ่งแน่ขอแบ่งแน่เด้อ ขอแบ่งแน่ เอาคนละครึ่ง แบ่งคนละครึ่ง เอาซะตัวนั้น ได้สักนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วไปเฮ็ดกินยาม
ย่อยแล้วฝนย่อยแล้ว
ยาม ฝนลงเม็ดล่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปอาจจะบ่ยาวเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า ฝนหน่อยล่ะ กลางคืนนำอุปสรรค ไปลาไปก่อน เดี๋ยวพอกันตอนแจ้งคุณเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดกินเฮ็ดยาคุณเลยนี่ค่ะพี่น้องสุขุสุคนลองมาไต่เฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อเฮ็ดไข่ เบิ่งสิมานปานใด
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านครับผม บ่ได้เห็นบรรยากาศดอกครับพี่น้องเอ่อเห็นแต่ดอกเห็ดเลย
เออสิมานปานใดดอกพี่น้องเอ้ยบ่บ่ถนัดเลย <laughs> ลองเบิ่ง ลองลอง ดอกตู อืม พี่ดอกนึง ทดสอบสายตา <laughs> โอ้ ตุ่มหน่อยเลยจักคน
ถ้ามาหาตอนกลางคืนก็สิเป็นตูมจังซี่ล่ะพี่น้อง
ก็ดีอยู่ ข้างเข้าบ่ถนัด
นี่ครับดอกนี้ มาแย่งยามคืนนี่ก็ระวังเด้อพี่น้องเพราะว่า บางเทื่อสัตว์มีพิษเพิ่นออกหากินยามคืนนะ
อืม ฉันพ่อคนเขามาเหนี่ยงกลางคืน อือฮึ อืมกินกือเพิ่นก็กินเขากินกือ
นี่ครับ นี่ครับสัตว์อันตราย
พอแล้ว นอน
นี่
อืม
จังซี่แหละครับ
นอนจังซี่แหละต้องใส่รองเท้าแบบนี้นะเออ
ปกติก็ ส่วนตัวแล้วก็บ่ค่อยอยากมาปานใดครับยามคืนเพราะว่าหนึ่งมัน มาแย่งอีหลีมันก็บ่พอสิได้ดอกพี่น้อง
ดุดดินอยู่ ปาด ปวกอุ้ยมีปวกก็ไม่เกลียดปวกอยู่นำ อือฮะ
ร้อนออกแล้ว มีดอกหนึ่งพี่น้อง
สภาพ อืม
ตูมน้อยครับ
ห่วย กอแดง
ก็แดงครับ ส่วนมากสิเป็นดอกตูมพี่น้อง ตูมซะส่วนหลายครับ
โอ้ยพ่วงพอดอกตรงๆ
ดอกตูมงามพี่น้อง
ตรงไง
ตัวปวกหลายดิ
ตรงไง ก็สิบ่เต็บกับตาดอก <laughs> ครึ่งก็สิยากอยู่บ่มาแย่งก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยงานบ่ทันเขา อืม
อีกดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ย ยามคืนก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
อืม
ดอกงามครับงามอีหลียามคืนนี่แต่ว่าต้องอดทน
ถึงไฟก็เป็นหุงหุงอยู่ จะขัวปนมัน นี่แมงมุมตัวนี้นะ แมงมุม
สัตว์มีพิษหลายครับพี่น้องยามคืนนี่พุ่น เห็นบ่อันตราย
เฮ็ดสิ
แนะนำให้ใส่ถุงมือเด้อพี่น้อง
สองดอก อ๋อ
เห็ดไข่ล้วนๆครับ
ออกแล้วค่ะพี่น้องเพราะว่าฟ้าห้องบึมๆมากแล้ว โอ้ยเขาก็กอดเนียนของเขาคือกัน ขอแบ่งแน่ แบ่งแน่ แบ่งแน่ขอแบ่งแน่เด้อ ขอแบ่งแน่ เอาคนละครึ่ง แบ่งคนละครึ่ง เอาซะตัวน่ะ ได้สักนี่แหละค่ะพี่น้องแล้วไปเฮ็ดกินยาม
ย่อยแล้วฝนย่อยแล้ว
ยาม ฝนลงเม็ดล่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง คลิปอาจจะบ่ยาวเด้อค่ะเด้อ เพราะว่า ฝนหน่อยล่ะ กลางคืนนำอุปสรรค ไปลาไปก่อน เดี๋ยวพอกันตอนแจ้งคุณเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดกินเฮ็ดยาคุณเลย สวัสดียามแจ้งค่ะพี่น้องแจ้งออกมาล่ะลุยต่อค่ะพี่น้อง มา
ไป ลุยกันต่อเลยครับ ละโงกครับ ห่วยแจ้งคือมีเงา
ไห แจ้งก็ไม่เงาเลยเนาะโอ้ย ขงกเหี่ยว ก็สิเห็น
เห็ดปวกครับ
บรรยากาศ แจงหูแจงตามา ค่ะพี่น้อง โอ้ไปปวกแม่หางแม่ไม้
<laughs> ดอกเดียว
โอ้หางเหี่ยว
ละโงกครับ ละโงกก็บ่มีเป็นหมู่ดอกพี่น้องดอกเดียว
เดี๋ยวสำไรเอาสำนานค่ะพี่น้องมันหลาหลาลอย
ดอกเดียวดอกเดียว ว่าแม่นมีดอกเดียวพี่น้องมีหมู่อยู่
แต่อยู่กำผากำพลอย
อืม ละโงกก็ดอกน้อยแล้วล่ะครับ บ่ใหญ่บ่อวบคือเก่า
นี่นะอายดอกหนึ่ง
แม่น
หำมอม หำฟาน
ก็เห็นเหลืองๆว่าแม่นหมู่
อันนี้ล่างแล้วก็ เสียบใหม่แล้วก็
อืมกินได้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละแฟนครับที่เขามาใหม่เพิ่นถามอยู่ว่า
ปิ้ง
ถ้าบอกชนิดเห็ดหรือเห็ดไหนที่กินได้หรือเห็ดไหนที่กินไม่ได้ กรุณาบอกเพิ่นน่ะว่า
อันนี้ชื่อเห็ด
จั่งใดนี่ล่ะ
ชื่อเห็ดหำฟานค่ะมัน นี่คันมันสินี่มันสินุ่มๆ
แม่น
คันเป็นเห็ดเบื่อมันสิแตกโพแบบอันนี้นะอันนี้มันสิเหนียวนุ่มนึบนึบนึบนะ
ครับสังเกตได้ง่ายๆครับเห็ดเบื่อพวกผมบ่เอาครับ
<laughs> เนียน
เอาแต่เห็ดที่กินได้พี่น้อง
อันนี้อ่อนนี่ขาวๆนี่ ขันอ่อนสิปอกง่ายผู้เฒ่านี่ นี่เด้อบ่ได้อันนี้เด้อค่ะ
กินสดได้เด้อครับเห็ดชนิดนี้กินสดได้
นี่ อือก็สิแบบ เคยเคยเฮ็ดกินมาจังซี่นะ กินจังซี่ผู้เฒ่าพากินจังซี่นะโอ้โหเขาป่า เพิ่นก็เซ็ดคันแม่นแบบอันนี้ก็ จังซี่เซ็ด เซ็ดดากผู้ใดเพิ่นก็เซ็ดสิน จังซี่ อืม เซ็ดให้ร่อน อืม จังซี่เด้อ
นี่
เห็ดหำฟาน กินสดได้ค่ะ
กินสดได้ครับคือกันกับเห็ดเพาะอะไรเห็ดเพาะก็กินสดได้
แต่ คันย่างมันสิได้ กิน กินเห็ดหอมๆ
อืม
ถ้าเอาไปปิ้ง
เอาไป
บ่คุ้มเลยค่ะพี่น้องได้กินหำเสียมีดไปเล่มหนึ่ง สงสัยต้องไปนำหา บองบองไอ อันนี้ก็ย่างมาใกล้เติบล่ะ โอ้ย
หายอีกแล้ว ไข่ขาวใหญ่ครับ
ไข่ขาวอันนี้ มาวิดไปนำหามีดมาได้ละ
เห็นแล้วครับ ถือว่าสิเห็น
เห็ดผึ่งขจร ขจรทางบ้านเฮาขจรหวานนี่
อันนี้บ่ขมครับ
เก็บไปหลายดอกเลยแหละย่างคนละมองแล้วก็ได้ทาย แกงแค่พูนกับพ่อดอกพี่น้อง
เออยุ่งหลายครับ
วีวีวีเลย
หลายครับอีหลียุ่งนี่
กระจร
ได้อยู่ครับ
เล่มค่ะพี่น้องเล่ม
บอกมึงพี่น้อง เลี่ยมครับ
ข้างนอกเจ๊เจ๊เป็นแป้น ที่ไข่ขาว
อยู่น้ำถนนเลยพี่น้อง ไข่ขาวครับ
พี่มาพี่
ไปนำมาเลยพี่น้องนำมาเลย
ลุ่นลุ่น มาลุ่นตัวนี้เด้อแมนบ่บ่หูเด้อ อืม
ก็บ่ค่อยใหญ่แล้วล่ะพี่น้อง
เบิ่งแมนบ่
นี่บ่แม่น
<laughs> เห็นใบใหม่ตุงตุง
หวกครับ
โอ้ยว่าแต่แมนเออเบิด
ครับ ปกติแม่นเด้
เออ
ปกตินี่บ่พลาดครับนี่ ออกแต่อยู่ข้างนอกเลยครับพี่น้อง
ดอกกระจาย
อืม มึงสภาพ
แข็งได้แข็งหักอันนี้แดดเห็ดไข่ขาว
ไข่ขาวเด้อนี่พี่น้อง
อืม
มึงเพิ่นอยู่ข้างนอกไหม
ตรง
แตกกระจาย
เห็ดกัวแดงค่ะพี่น้อง
กอแดงครับ
เลาะเรื่อยๆแกงออกมาก็เลาะเรื่อยๆค่ะพี่น้องเออ ปลาใดก็แตกแตก ปลาดอกงามๆเลย
สรุปแล้วเอาเบิดแล้วครับพี่น้อง เฮ็ดได้กินได้เอาเบิด
ดอกหนึ่งสปอร่อนเบิดล่ะ
เห็ดเผิ่งครับเผิ่งเขากำบ่ขมครับเห็ดชนิดนี้ไม่ขมเป็นกรุบกรุบ
มีเห็ดผึ่งเขากำเสยน่ะอายเจ้าหาหมูมันดีหยัง
จักดีบ่ดีพูนอยู่ ไกลเติบอยู่สนพูน
เออ เดี๋ยวคอยหาไปเรื่อยๆโอ้ยเห็ดไข่โอ้ยมีหนองนำ เห็ดไข่ขาวหน่อย
อืมเห็ด เห็ดไข่ขาวครับดอกน้อยพี่น้อง ดอกน้อยแล้วว่าราคาน้อยนำ ดอกตูมครับ สองไข่สองตูม ดอกน้อยลงครับ น้อยลง เห็ดหยังน้อพี่น้อง คาดว่าเห็ดก้อแดง นี่ดอกดอกเถาเพิ่น เดี๋ยวไปให้สาวเจ้ยเบิ่งครับ
ข้าว ดอกบาน โอ้ยดอกกันหน่อย
ได้บ่ล่ะ ได้อยู่ดอก
หยานมันอันนี้เอาแต่ขา
อืมเอาแต่ขาก็ได้ครับ
เดิน
อืมเอาเบิดแล้วครับพี่น้อง มันยังมีให้เอาส่ำนี้
เดิน อืม
ฮึ เป็นจั่งใดฟิวค้างบ่พี่น้องคือจั่งเบิ่งเห็ดละโงกอยู่ดีๆจั่งซี้นะ มีอีกบ่
สรุปยอดค่ะพี่น้องไปหาแล้วเมื่อย ย่างลาลอยแล้ว ก็พอได้กินได้ยากอยู่เก็บไว้กินเจ้าของ ก็แล้วเมื่อยเมื่อย ลาไปก่อนเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปเลยครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เมื่อแห้ง